สวัสดีครับวันนี้เราเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ เป็น Volvo V60 นะครับ สีบลอนด์เกียร์ออโต้ตัวท็อปนะครับ รถสวยเดิมๆเลยนะครับ แต่ว่าทะเบียนไม่ได้นะครับ ตัวรถขายถูกครับ ขายอยู่ 499 เท่านั้น ปี 13 นะครับ ตัวสีขาวขายไปแล้วนะครับ เหลือแต่สีเทา
12,000
นะครับ
คือ
มาดูได้รถสวยเดิมๆ ไม่มีเฉี่ยวชน ไมล์ประมาณ100,000ขายถูก 499 นะครับ ที่อื่นขายอยู่เกือบ 600,000 นะ 500,000 กว่า 550,000 600,000 หมด ของเราขายแค่ 499 เท่านั้นนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มด้วยนะครับ สนใจมาดูได้ รถเดิมๆ ไม่เคยเฉี่ยวชนนะครับ ขับดี เครื่องดี เกียร์ดีหมดเลยนะครับ รถไม่มีเฉี่ยวชนเห็นไหมสีสวยกิ๊บเลยนะครับ มาดูกันได้ รับเทิร์นรถนะครับ เอารถมาเทิร์นได้ด้วยนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เกือบเต็มนะครับ ข้างข้างๆก็เป็นเบนซ์ที่เราลดราคาอยู่นะครับ เหลือจาก1.25 ล้านเหลือ1.2 ล้านนะครับ ลดลงมา 50,000นะครับ เป็นเบนซ์คูเป้ปี 11 นะครับ ตัวท็อปสุดนะครับ แต่หลังคาธรรมดานะครับ ออปชั่นในภายในท็อปสุดเลยนะครับ เบาะอุ่นเบาะนวดนะครับ รถของเบนซ์ไทยแลนด์นะครับ รถศูนย์เบนซ์ไทยแลนด์ โปรโมชั่นเหลือ1.2 ล้านเท่านั้นนะครับ